คือได้ยินข่าวยินข่าวว่ามีผู้ใจดีอานามาช่วยข้าวช่วยน้ำบ่
โดย
โอ้ไผมาช่วยนะ
ใหญ่ใจดีเป็นทั้งนั้นแหละ
โอ้ทางใดทางนั้นนะ
ทั้ง ทั้งชาวไร่บ่
ทั้งสาไลเป็นแหละ
โอ
เออผู้ใหญ่ใจดีทาง้ช่องสาวไลเนาะก็คืออยู่ทางทางฝั่งใดทาง
โดย
ทางไทย
ไทยบ่
ทางไทย
โอ้เพิ่นได้มาช่วยอานาข้าวเนาะให้น้องเตียนบ่
โดย
มีหยังแน่เพิ่นเอามาช่วยนะ
มีไข่ มี เกลือ แป้งนัว
โอ
โอ้
มีเบิด้
มีไข่ มีมี มีเกลือ มีแป้งนัว เจ้าสบายดีเนาะผู้เบิ่งผู้ชมผู้ติดตามสาวบุญมาเนาะว่าจะเป็นภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศเนาะว่าจะเป็นทั้งฝั่งไทยหรือฝั่งลาวเนาะที่ให้การติดตามมื้อนี้ก็กลับเข้ามาสู่ช่องบุญมา Channel อีกแล้วเนาะมื้อนี้สาวบุญมาก็ มาหาน้องเตียนเนาะ มาถามข่าวถามข่าวแล้วก็มาแสดงความยินดีกับน้องเตียนเนาะที่ว่าเพิ่นว่า มีทางผู้ใหญ่ใจดีได้ซื้อข้าวซื้อน้ำให้เพิ่นเนาะ ซั้นแล้วเราเข้าไปทักทายหรือว่าสบายดีหรือว่าไปแสดงพร้อมๆกันเลยเนาะ เนาะนี่ก็มาฮอดเฮือนฮอดซานเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ อันนี้ก็เฮือนซานของเพิ่นเมื่อก่อนก็พ่อเพิ่นแต่อยู่ทางอาณาเดินเนาะ วันนี้ก็มาหาเพิ่นอยู่เฮือนมื้อนี้เพิ่นบ่ได้ไปไสเพิ่นว่าฝนตกเนาะ โอ้โหมากับบ่าวเสิร์ชเด้อมื้อนี้เด้อเนาะสบายด
สบายดีีฝนตกกับว่าเช้าเจ้ากันเนาะ
เนาะ มานำกันคือเก่า บ่บ่เช้า ไปขึ้นไปหาน้องเพิ่นพร้อมๆกัน
จ้าจ้าจ้า
อ่ะซั่นแล้วเราจะขึ้นไปหาเพิ่นอยู่เทิงเฮือนพุ่นแหละเนาะ อืม ว้าฝนฟ้าฟ้านั่นนี่เนาะ ฝนฟ้าเข้าเฮือนเพิ่นนั่นนี่
โอ้
ฝนตกแห้งขนาดเลย อ้าเปียกเบิดเนาะ อ๋อสบายด
บายดี
ี
ดี
ว้าฝนตกแห้งเนาะ
โดย
เปียกเบิดเลยอันนี้นะ
โดย
โดย
อืม จะเป็นเพื่อนซ่านของเพิ่นเนาะ
โดย
ว้าตรง ฝนเผาเฮือนเพิ่น
โดย
นี่ก็ ฝนตกแห้งเนาะมื้อนี้บ่ได้ไปทางใดบ่มื้อนี้
ไปหาหน่อไม้
โดย
โอ้ไปหาหน่อไม้เทื่อนึงแล้วมื้อนี้น่ะ
หาหน่อไม้หากมา
โอ้ไปหาหน่อไม้มากินเที่ยงบ่
มากินเที่ยง
แกงแล้วแหละ
ยังกำลังว่าสิเทนเกง
ยังยังบ่ได้แกง
โอ้ยังบ่ทันได้กินข้าวเที่ยงบ่นี่น่ะ
นะ
โอ้เพิ่นหาก็ไปหาหน่อไม้เนาะ ฝนตกก็บ่ได้อยู่
บ่ได้อยู่หากไปหาหน่อไม้หากมา
อืมคันบ่ไปผัดบ่มีแนวกินเนาะ
โดย
อ่าคันสิไปคุดจิรอผัดฝนตก
โดย
ก็เลยบ่ได้ไป
ฝนตกก็เลยบ่ได้ไป
แม่น
ไปหาหน่อไม้
ไปหาหน่อไม้ไผไปหาน้องเตียนบ่ไปหา
โดย
โอ้ไปหากับแม่บ่
โดย
โอ้ไปหาหน่อไม้กับแม่เนาะ มีฝนตกแห้งมื้อนี้ถือว่าเป็นมื้อพิเศษได้มื้อนี้ ตกบนมื้อเลย
โดย โดย
แม่น มาหาแต่เก่านี่พ่อเพิ่นอยู่แถวอานาเดินเพิ่นไปหาเลี้ยงงัวเนาะ
โดย
มื้อนี้มาหาเพิ่นอยู่เฮือนมื้อนี้
โดย
ฝนตก หาหน่อไม้หากะมาเพิ่นว่าก็ฝนตกก็พอได้แต่หาหน่อไม้หั้นแหละเนาะ
โดย
โดย
แม่นคันสิไปขุดจิโร่ผัดบ่เห็นกล้วยมันได้ฝนตกแฮง
โดย
หาหน่อไม้ก็ได้หลายเนาะ
โดย
โดย
ไปคุมื้อบ่
บ่ได้กูมือได้
อืมบ่ได้ไปคุมื้อ
เลี้ยงงัว
เลี้ยงงัว
โดย
ผู้หนึ่งไปนะผู้ห้นึ่งอยู่เนาะ
โอ
โดย
โดย
เอื้อยเพิ่นไปทางไหนมื้อนี้
ไปดินมาไปใช้
โอ้ เอื้อยเพิ่นอยากมาพ้อหน้าเอื้อยเพิ่นมื้อไหนก็บ่ได้มาเนาะ <laughs> บ่เห็นหน้าเพิ่นจัก
โดย
โดย
เทื่อ เพิ่นไปหาลิ้นน่ะเนาะ
โดย
อืม
พี่ก็เพียงก็ยังมื้อนี้
บ่มี
มื้อนึงกิน
โดย
เออหน่อไม้ก็ทันละต้มจังบ่
อืม หาก็
โดย
โอ
มาหาหาก็มาฮ้อดนี่นะบ่
ฮักก็มาฮอดบ่
โดย
โอ
โอ้
ยังบ่ทันปอกแก้งซ้ำเนาะ
โดย
คือได้ยินข่าวยินข่าวว่ามีผู้ใจดีอานามาช่วยข้าวช่วยน้ำบ่
โดย
โอ้ไผมาช่วยนะ
โอ้
ใหญ่ใจดีเป็นทั้งนั้นแหละ
โอ้ทางใดทางนั้นนะ
ทั้ง ทั้งชาวไร่บ่
ทั้งสาไลคนแหละ
โอ
เออใหญ่ใจดีทาง้ช่องสาวไลเนาะก็คืออยู่ทางทางฝั่งใดทาง
โดย
ทางไทย
ไทยบ่
ทางไทย
โอ
อื้
เพิ่นได้มาช่วยอานา
ม
ข้าวเนาะให้น้องเตียนบ่
โดย
โดย
มีหยังแน่เพิ่นเอามาช่วยนะ
มีไข่ มี เกลือ แป้งนัว
โอ
โอ้มีไข่มีมีมีเกลือมีแป้งนัว
มีเบิด้
โดย
เพิ่นกะ
โอ้หลายอย่างแต่เนาะเพิ่นช่วยเนาะ
มีกระเทียมมีอันว่า
อืม
โอ
น้ำมันพืช้มี
โอ
น้้ำปลา
อืมอืม
แล้วก็เครื่องใช้ครัวเรือนเนาะ
มีไข่ โดย
กะ
เพิ่นซื้อมาให้
พอยวดเนาะ
โดย
ยวดเฮาบ่ได้จกเงินซื้อ
โอ้
ก็ถือว่าประหยัดไปอีกหน่อยนึงเนาะ
โดย
การซื้อในการใช้จ่ายกันเนาะเพิ่นมาช่วยเด้เนาะ
โดย
ก็ขอบบุญขอบคุณกับเพิ่นเนาะ
โดย
โดย
ที่ว่ามาช่วยน้องเตียนเนาะ
โดย
โดยพอให้น้องเตียนนี่ก็ บ่ได้อานาซื้อเนาะ
โดย
ถือว่าแบ่งเบาภาระไปหลายเติบเนาะน้องเตียนเนาะ
แม่นถือว่าแบ่งเบาภาระ
โดย
โดย
เออ
วันนี้ผัดสิขายหน่อไม้ผัดสิซื้อแป้งนัวแน่นบ่
โดย
แม่นสิซื้อหมักเพชรแน่ซื้อเกลือแน่เนาะแต่ว่าอันนี้เพิ่นก็ได้ซื้อมาให้แล้วเนาะ
โดย
อ่า มีข้าวพร้อมบ่เพิ่นเอามาให้
โดย มีข้าวพร้อม
อ
โอื้ข้าวเจ้าบ่คือข้าวเหนียว
ม
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวโอ
โดย
้ มีเพิ่นได้ข้าวเหนียวพร้อมเพิ่นว่าเนาะ กาแต่ก่อนนี่เบิดแม่นบ่ข้าวจ้ะ
โดย
โอ้ข้าวเบิดเนาะ
โดย
กะสิ โดนเติบแล้วเนาะเพิ่นเอามาให้กันเนาะ
โดย
แม่นก็สิได้หลายมื้ออยู่แม่นบ่
โดย
โดย
ก็พอบรรเทาหรือว่า อ่าแบ่งเบาไปหลายเติบเนาะ
โดย
แต่ละมื้อนี่พากันหากินหยังแต่ละมื้อ
หากินหน่อไม้หาขุดจิโล
โอ้ หาหน่อไม้หาคุจิรอแหล้วเนาะบ่ได้ไปก้านกบบ่
โดย กบก็บ่ได้ลงก้าน
กบก็ไว้ลงก้าน
ญาติ
หาปูหาปลาก็
ย่าเลย
ญาติ
ญาติ
ย่านบ่
ยันว่าย่าเลยนะ
คือว่าแหล้วเนาะ
ญาติ
เพิ่นย่านนะเพิ่นเป็นผู้หญิงเนาะ
เอ อย่านแล้วบ่มี
โดย
เออ
ผู้ชายลงไปก้าน
โอ
ฉันก็เฮ็ดตอ้นเฮ็ดลีกเฮ็ดบ่เป็นเฮาก็เนาะ
อืมเฮ็ดหยังก็เฮ็ดบ่เป็นบ่มีผู้ชายนำพา
โอ
อื้ ม
มีแต่ผู้หญิง
นอกจากว่าหาจิรอหาหน่อไม้หาได้เนาะ
เออหาอะไรแต่จิตโลหน่อไม้
โอ้
ยามกลางเว้นนี่แหละเนาะ
หาปูหาปลาก็ยากยากแด่หั้นแหละเนาะ
โดย โดย
อืม
ยามตอนเว้นตอนนั้นน่ะเพิ่นไปได้อยู่เพิ่นว่าเนาะตอนกลางคืนน่ะบ่กล้าไปแล้วเนาะ
โดย โดย
แม่น อันนั้นแหละจังว่าหาพ่อใหม่ให้อันพ่อน้องติอ่าน้องเตียนเนาะหาพ่อใหม่ให้น้องเตียนน้องเตียนยังอยากได้พ่อใหม่น่ะเนาะ
โดย โดย
โดย
มีอยู่บ่ผู้มาลมน่ะ
บ่มีเลย
บ่มีโอ้ยยังบ่มีอยู่เนาะ
ยังบ่มี
โอ้ย
เอาไกลแล้วสาวบุญมาท้ายดุเขาดุเขาก็จะหน่อยเอฟ
แม่นมาถ่าย
ซี ละโทรมาลมแล้วนี่
ได้ยินอานาเพิ่นถามอยู่ว่าเราเปิดใจแท้บ่เพิ่นน่ะมีอยู่ได้ เพิ่นถามเข้ามาน่ะเจ้าก็สิลมอยู่บ่
เออ โดย ลงอยู่
คนในบ้านเฮานี่แหละ
ลงอยู่
ลมอยู่เนาะ
ลงอยู่
อืมเพิ่นก็อยากมาหาอยู่เพิ่นว่าแต่บ่กล้าเพิ่นน่ะ
เออ
โดย
คือว่าคนคนบ้านเฮาเองบ่สาวบุญมา
แม่น แม่นคนในบ้านเฮาเองนี่แหละคนในบ้าน้โคกนี่แหละ
โอ อ่ะแฮงๆสบายแล้วสาวคน
แม่นเพิ่นว่าเห็นคลิปเนาะเพิ่นน่ะเพิ่นก็ว่าถามให้ในเด้อเพิ่นว่าเนาะ
เออ
โดย
เพิ่นก็สนใจอยู่เพิ่นว่าแต่ว่าบ่กล้ามาหาเจ้าเพิ่นว่าน่ะ
โดย
อืมบัดนี้ได้น้องเตียนสิได้พอเนาะ
โดย
<laughs> น้องเตียนก็อยากได้อยู่แล้วว่ะ
โดย
อยากได้อยู่เนาะ
กับแม่นั่นนี่น้องเตียนก็สิเลือกคือกันบ่ผู้สิมาลมกับกับแม่
โดย
หรือว่าให้แม่ตัดสินใจเองบ่หรือแบบใด
บ่เลือก
บ่เลือก
บ่เลือกเนาะ
ให้เพิ่นตัดสินใจเอง
เพื่อ คันแม่มักก็มักนำ
เออ
โดย
อืม
เออ คือว่าบ่เลือกเนาะถ้าแม่มีความพร้อมลูกก็ดีใจนำเนาะ
โดย
โอ้ คือว่าคือสาวบุญมาเว้าสู่ฟังกันแหละเนาะมี เอฟ ซี หรือว่าคนบ้านเดียวกันกับเฮานี่แหละ
แม่นเพิ่นเบิ่งเนาะเพิ่
โดย
อืม
นว่าโอ้ยอยากไปล้มเพิ่นอยู่เพิ่นน่ะแต่ว่าบ่กล้าเพิ่นว่าเนาะ
โดย
แต่ว่าบ่กล้ามาเพิ่นน่ะย้านเพิ่นบ่ล้มนำเพิ่นน่ะ
โดย ลงอยู่
ยันมาห้องใช่ม้อยแล้วห้อยเอมแน่เนาะ
อืม แต่ว่าเพิ่นมาอยู่บ่จักบ่
บ่
ย้านว่ามาแล้วบ่กล้าฮ้องบ่จัก
บ่ได้มา
บ่ได้มาบ่
บ่
ย้านว่ามีคนมาอยู่บ่มีติ
บ่มี
โอ้ บ่มีเนาะ
คันมีก็ล้มเอาแล้วเนาะ
โดย
เออ
ก็บ่ปฏิเสธเนาะเพิ่นว่าเนาะ
โดย
ก็ล้มอยู่เพิ่นว่า
พอเพียงมาแล้วพากันสร้างพากันสาเนาะ
โดย
เออ คือว่าร่วมได้เพิ่นว่าทางเอื้อยเพิ่นว่าเนาะมาแล้วก็
โดย
พากันเฮ็ดไร่ไถนานี่แหละเพิ่นว่าเนาะครอบครัวเพิ่น
โดย
อ่า
ก็
น้องเตียนนี่คันว่าเฮียนนี่ปีนี้นี่เฮียนอยู่มหนึ่งบ่
โดยเรียนอยู่
โอ้แม่นี่สิให้น้องเตียนไปเฮียนบ่ปีนี้
ม.หนึ่ง
ไป
ให้ไปอยู่บ่ปีนี้
โดย
โอ้ แต่คันนั้นเพิ่นก็ต้องได้ไปต่ออาณามหนึ่งปีนี้เนาะหากจบอาณาประถมปีบางแล้วนี่บ่
โดย โดย
โอ
อื้
เพิ่นหากระจบเนาะเพิ่นหากระเรียนจบเนาะ
ม
โดย
อ่าอายุเจ้านี่โตแท้นี่จักปีอะ
สิบห้า
สิบห้าปี โอ
อืม
โดย
้
ตัวว่าสิบเจ็ดนี่บ่แม่นว่าซะ
ก็ แบบลงเนาะ
บ่
โอ
มันลง้
โอ
ลงลง้ปีลงปีเกิด
ลูกลูกลูกยังบ่ลูกยังบ่จัก
โอ
โอ้้ลงปีเกิดบ่
แบบลงปีเกิด
โอ้
ที่แท้อายุเพิ่นนี่สิบห้าปี
สิบห้าปี
คือว่าเสิร์ชถามคลิปก่อนว่าสิบเจ็ดปีว่า
อืม
เพิ่นลง
สินะโอ้เพิ่นลงเนาะ
โดยเนาะเพิ่นหลงเนาะ
เพิ่นลง
โอ
อืมเอื้อยเพิ่นได้จักปีเอื้อยเพิ่น
้
สาวเอ็ดปี
เอื้อยเพิ่นได้
อืม
โอ
โอ้เอื้อยนี่ยี่สิบเอ็ด้
เอื้อยนี่สิบเอ็ดเนาะ
เออ
โอ้
แต่ว่าเพิ่นก็
น้องนี่สิบห้า
สิเฮียนซ่าเนาะ
โดย
อื
อ๋อ
ม
แม่นปกตินี่ก็
คือปกติก็ฮอดมห้าแหล้วเนาะสิบ
ม
โดย
ห้าปีก็ต้องจบมห้า
มสองมสามเนี่ยเนาะ
โดย
แม่นแต่ว่าเพิ่นนี่ก็เป็นผู้ใหญ่ในเฮียนซ่าเนาะ
โดย
เข้าโรงเรียนก็อยากซ่าแน่หากปีนี้นี่ว่าสิส่งลูกไปเฮียนอยู่บ่ปีนี้
โดย
อืมน้องเตียนก็อยากไปเฮียนอยู่บ่
โดย อยากไปเรียนอยู่
อื
อยากไปเฮียนอยู่เนาะแต่ว่าน้องเตียนนี่ก็มีจุดประสงค์นี่ก็อยากไปเฮียนอยู่
ม
โดย
หากปีนี้นี่ว่าตั้งใจว่าสิไปแม่นบ่
โดย
โอ้เพิ่นก็หากะจบประถมเนาะเพิ่นก็จะไปต่อมัธยม
โดย
ไปก็คือว่านั่นเนาะอ่าค่าจ้างรถไปนี่เท่าไหร่สิขี่รถยังไป
ขี่รถใหญ่
ขี่รถใหญ่จ้างเขาหรือว่ารถสองแถวเนาะรถ
โอ้พี่ พี่ใหญ่
โดย
ขนส่งนักเรียน อ่าถามแล้วบ่ราคาน่ะเดือนหนึ่งเท่าไหร่
ว่าวันเดือนหนึ่งแสนห้า
โอ
โอ้้ค่ารถน่ะได
ขี่รถเพิ่นแสนห้าต่อเดือนบ่
โดย
ค่ารถค่าจ้างรถไปนี่แม่นเดือนหนึ่งนี่แสนห้าเนาะ
อื ม
โดย
โดย
อืมเป็นเงินบาทก็ประมาณอยู่สามร้อยเนาะ
โดย
อื
เดือนหนึ่งสามร้อยเนาะเพราะว่าเราต้องไปเฮียนนี่ต้องไปเฮียนอยู่บ้านอื่นเนาะ
ม
โดย
หรือว่าไปเฮียนอยู่หม่องอื่นเนาะ
โดย
เพราะว่าอยู่ในบ้านนี่มีฮอดแต่ปห้าเนาะหรือว่าฮอดแต่ชั้นประถมเนาะ
โดย
ถ้าว่าต่อมัธยมนี่เพิ่นก็อ่าไปต่ออยู่บ่อนอื่น
โดย
เนาะแต่ก็ต้องค่าใช้จ่ายนี่ก็สูงขึ้นแน่เนาะ
โดย
บ่
บ่น้องเตียนสิไปเฮียนนี่ไกลจักกิโลเมตรจากบ้านเราไป
ไปเติบแล้ว
ได้บ่สองสามกิโลเมตร
รู้ก็ไล่แน่เนาะ
ได้อยู่เนาะ
ไล่อยู่
โอ้ไกลเติบเนาะ
ไปเลยแล้ว
สองสามกิโลถือว่าไปเช่าเติบได้รถเติบใหญ่แก่กันเนาะ
โดย
อื
ถ้าว่าขี่รถจักรผัดบ่มีรถจักรบ่
ม
บ่มี
โอ้ขี่รถจักรไปผัดบ่มีเนาะ
อืม
บ่มี
ต้องได้อ่าขี่รถอ่าขนส่งรถสองแถวหั้นแหละเนาะ
โดย
ไปเฮียนเนาะ
โอ้
โดย
โอ้จ่ายเป็นรายเดือนเอาเนาะ
โดย
โอ้
สมมุติว่าลูกไปเรียนนี่สิหาเงินแนวไหนบัดนี้ให้ลูกอันเรียนบัดนี้
สิหาคุจิโลหาละไม้หั้นแหละพอได้จ้างขับรถคำบ่มีก็สิหนีเพิ่นเวียนได้รถบ้านเฮาเนาะ
โอ
โอ
แล้วจังไปให้เพิ่น
้
้
ถ้าหาเงินได้แล้วจัง คอยผ่อนให้เพิ่น อื
เลย
อืมคือว่าติดหนี้เพิ่นก็ได้เนาะเพิ่นว่าเนาะ
ม
ไล่
โอ
แบบว่าค้อยอันน่ะหาไปเนาะ
โดย
หาไปคอยอันนั่นไปคือว่าได้เครื่องนักเรียนก็แพงแน่เนาะ
เด้อ
แม่นตัวหนึ่งก็เป็นแสนผู้เสือขาวกันเนาะ
อืม
โดย
โดย
ก็แพงแน่เนาะปีนี้ก็เนาะราคาคือว่าเนี่ยเนาะ เครื่องของเครื่องใช้ก็แพงเนาะได้เบิดแล้วบ่เครื่องเรียนน่ะ
ยังอะไรบ่มีเงินซื้อ
โอ
อื้ม
ยังก็บ่ทันได้ได้เนาะก
โด็ย
มอๆนี่แหละนี่เนาะ
โดย
เพราะว่าสิเปิดโซเคียนแล้วเนาะก็เพิ่นก็ให้ไปในมื้อวันที่ยี่สิบแปดเนาะ
โดย โดย
ยี่สิบแปดของเดือนนานาสิงหานี่แหละเนาะ
อ่ะวันจันทร์นี่แหละจ้ะเนาะ
โดย
แม่นวันจันทร์นี่แหละเนาะก็
มื้ออื่นมื้อฮื้ออีกสองมื้อนี่ได้นี่
แม่นอีกสองมื้อนี่ก็จะได้เปิดเทอมเนาะ สิแม่นก็ไปจดชื่อจดเสียงไว้หั้นแหละเนาะ
โดย
แม่นแต่ว่ายังบ่ทันได้อุปกรณ์การเรียนบ่
โดย
ปึ้มดินสอเพิ่นก็ยังเนาะนะ
ยังเนาะ
ยัง
โอ
โอ้
เป็นปึ้มเป็นอย่างนี้ยังบ่ทันมีเนาะ
้ถือว่ายังบ่ทันเกียมเนาะ
โดย
โดย
โอ
แต่ว่าเรื่องแม่นี่ก็เต็มใจสิส่งให้ลูกเรียนแม่นบ่
้
โดย
สู้เนาะ
สู้
เพื่อว่าหนึ่งมากับแม่นี่ก็บ่เคยเรียนแม่นบ่
บ่
โอ
โอ้แม่บ่ได้
นี่
้
เรียนหนังสือบ่
ก็สิ ส่งให้ลูกไปเฮียน
โอ
หำเฮียน
แม่น
้
นี่ก็ลูกก็อยากไปเฮียนแม่ก็บ่มีเงินส่ง่
อืม แม นเพราะว่าเฮาคิด้ว่าเฮานี่บ่เป็นหนังสือนี่มันลำบากเนาะ
โอ
โดย
อยากรู้หยังก็ยากแม่นบ่แม่
โดย
แม่นเนาะเพิ่นก็เลย
โอ้ก็สิบุกบืนไปนำกันนี่แหละเนาะ
แม่นเพิ่
โดย
โอ
นก็เลยว่าสู้อยากให้ลูก้เพิ่นนี่เรียนถึงว่าตัวเองนี่บ่เป็นก็อย่าเนาะ
โดย โดย
ขอเพียงแต่ว่าลูกนี่อ่านได้เขียนเป็น
โดย
บ่ได้เป็นเจ้าเป็นนายก็อย่า
โดย
แม่นนี่มันจุดประสงค์ของอ่า
ให้ลูกเป็นนะพ่อ
แม่นจุดประสงค์ของแม่เพิ่นเพิ่นว่าเนาะขอเพียงแต่ว่าให้ลูกให้เต้านี่
อืม
อ่าอ่านเป็นเขียนได้เนาะ
โดย
เพราะว่าแม่นี่ก็บ่เคยได้เรียนบ่เคยเข้าห้องใดจักเทื่อ
โดย
โอ
โอ้ประถ้มก็บ่ได้เรียนเนาะ
โดย
โอ
บ่ได้เรียนจักเทื่อบ่เจ้าบ่เคยเข้า
้
โดย
โรงเรียนจักเทื่อบ่
บ่
โอ
โอ้เป็นได้ซะจังคิดอยากให้ลูกเรียน
้
ก็จะให้ลูกทำลูกเฮียนแหละจะให้ลูกเป็นนั่นแหละ
โอ้
โอ
จะชุกยู่
อยากให้
้
ให้ลูกเฮียนนั่นแหละ
อยากให้คือหมู่เนาะ
ให้คือหมู่คือบ้านคือเมืองหมู่นั่นแหละ
โอ้
อืมอยากให้ลูกได้ร่ำได้เรียนเนาะ
โดย
อยากชุกยู้ลูกนี่นะให้ได้เรียนหนังสือเนาะ
โดย
โดยแต่ว่าถึงว่าจะบ่มีก็ บุกบืนไปสู้ชนไป
ลูกบืน โดย
หาได้ก็ค่อยจ่ายค่ารถก็เนาะ
โดย
แม่นแต่ลูกอ่ะขอเพียงแต่ว่าลูกตั้งใจเรียนแม่นบ่
โดย
อื
โอ้
ม
ก็ลูกตั้งใจเรียนแม่ก็ สิบุกสิบืนเนาะ
โดย
หรือว่าสิสู้ซนเพื่ออนาคตของลูกเนาะ
ได้ที่เท่าใดน้องเตียนเรียนอยู่ประถมชั้นประถมนี่
ก็ได้ที่หนึ่ง
หนึ่งที่ก็ได้ที่หนึ่งโอ
โดย
้
โอ
ก็ถือว่าน้องเพิ่นก็เป็น
้
ผู้เก่งผู้หนึ่งแหละเนาะ
โดย
ถือว่าเพิ่นก็ได้ที่หนึ่งเพิ่นว่าเนาะ ก็ชมเชยนำเพิ่นเนาะชมเพิ่นอยากทำอยากเรียนแหน่เนาะอืมถือว่าเพิ่นก็เป็นนักเรียนเก่งผู้หนึ่งในห้องเนาะเพิ่นได้ที่หนึ่งบางที่ก็ได้ที่เท่าไรบางเทื่อ
โดย ที่สองที่สามนะ
โอ้
โอ้
ที่หนึ่งที่สองที่สามเนาะ
นักเรียนในห้องหลายบ่นาง
โดย
ฮอดบ่สามสิบสี่สิบคน
ฮอดอยู่
โอ้ถือว่าได้ที่ที่หนึ่งของห้องเคยได้เนาะ
อัน
โดย
โอ
ลูกเจ้าแต่ละคน้นี่เรียนหนังสือเบิดบ่
เรียนสูง
โอ้เรียนสองคน
โดย
อืมลูกเจ้ามีสามคนเนาะผู้หนึ่งนี่บ่ได้เรียนบ่
โดย โดย
โอ
โอ้้แต่ว่าน้องเตียนนี่ก็ดีใจแล้วเนาะแม่ส่งเรียนเนาะ
โดย
โอ้แสดงว่าเพิ่นนี่ก็อยากให้ลูกให้เต้าอ่านเป็นเขียนได้เนาะ
โดย
ถึงว่าตัวเองนี่สิบ่เคยอ่านรู้หนังสือแต่ว่าเพิ่นก็อยากให้ลูกนี่อ่านได้เขียนออกเพิ่นว่าเนาะ
โดย
พอแบบว่าหมู่บ่ตัวเนาะ
โดย
อ่าขออนุญาตแม่น้องเตียนกับน้องเตียนไปเบิ่งเฮือนครัวเนาะ
โดย
โดยบ่อนที่ว่าเพิ่นแต่งอยู่ครัวกินเนาะ
อืม
โดย
จะก็
โดย
ฝากถึง เอฟ ซี ติดตามรับชมพร้อมกันเลยเนาะขออนุญาตเดินทางแม่เวียงเด้อ
แม่นเนาะ โดยทั้งแม่เวียงและก็น้อง
โดย
จะจะ
เตียนเนาะ
น้องเตียนพร้อมกัน
โดย
โดย
แล้วเนาะ
เนาะนี่กะเพิ่นกะพาไปเบิ่งเฮือนครัวของเพิ่นเนาะบ่อนเพิ่นอ่าแต่งอยู่ครัวกินนั่นแหละเนาะว้านี่ก็แม่นเบิ่นบ่อนเพิ่นล้างถ้วยบ่นี่อืมบ่อนล้างถ้วยเนาะ
โดย
หอยลำบวง
โดย
ป้าม
โอ้หน่อไม้เจ้าหามื้อนี้บ่นี่
มืดๆเนาะ
โดย โดย
โอ้เผาไว้เรียบร้อยเนาะ
มื้อนี้ก็ฝนตกก็อากาศก็ครึ้มๆกันก็เลยบ่อยากแจ้งปานใดเนาะ
โดย โดย
อ่านี่บ่บ่อนเจ้าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะ
โดย
โอ้หาหน่อไม้ได้หลายเนาะมื้อนี้เนาะ
โดยกินกำลังพื้นจะน้ำมันดังทาน
โดยเนาะ โอ้
อืม
ใส่พื้นบ่ดังอันนี้นะ
โดย
อืมอันนั้นก็แม่นแถวผาเฮือนผาซานของเพิ่นเนาะ
มีแต่หาเก็บไม้หามาดังเอาไฟกันเนาะ
โดย
โอ
อ้ยากมืดแน่เพราะว่าอากาศก็สีครึ้มๆฝนเนาะมื้อนี้
นี่คือเรือนครัวของน้องเตียน
โดย
โดย
กับแม่เวียงพี่น้องเลยเนาะเอา
ดึง
ป้
ไว้ไว้เด้อสบาย
ขึ้นนี่
าโตเนาะอันนี้ก็บ่อนนี่ก็เบิ่งเลยนี่น้องเตียนเลย
โดย
รูปโป่งแน่เนาะกระผากเพิ่นก็ฮักบ่มีผู้ชายเฮ็ดเนาะ
โดย โดย
แม่น
มีแต่มันยิงไปจากคมเห็ด
มีแต่ผู้หญิงเพิ่นว่าบ่จักความเฮ็ดเพิ่นว่าเนาะ
โดย
อ่ะเนาะนี่ก็ถึงเกเวลาแล้วเนาะรบกวนเวลาแม่เวียงกับน้อง
โดย
นี่แหละ
เตียนดนแล้วเนาะ
โดย
ย่านว่าเพิ่นอยากไปแกงหน่อไม้
โดย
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 แม่นเพิ่นยังบ่ทันกินข้าวเที่ยงเพิ่นว่า
โดย
ถึงมันหน่อไม้กับเผาเรียบร้อยเนาะ
แม่น
โดย
โอ้
เพิ่นก็ได้หลายเนาะหน่อไม้กันเนาะ
โดย
หน่อไม้เผาให้เฮาเฮ็ดกินไปได้ก่อนหน่อไม้เผานี่
โป๊ะ
โอ้เกาะแล้วก็จึงแกงเนาะ
โอ้เพิ่นก็เอา
โดย
โอ
เนาะ
้
ก็เป็นกำลังใจให้น้องเตียนเนาะให้ได้ไปร่ำไปเรียนสมความตั้งใจเนาะ
โดย โดย
อืม
โดยอาสุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายด
สบายด
ี
สบายดี
จ้าสบายดี
ี
เจ้าเนาะผ่านไปนั่นก็แม่นการโอ้ลมกับน้องเตียนแล้วก็แม่เวียงเนาะเพิ่นว่าเพิ่นก็อยากไปเรียนต่อเพิ่นว่าเนาะปีนี้เพิ่นก็มีเป้าหมายว่าจะไปเรียนต่ออ่า มัธยมเนาะ อยู่ที่บอนบ้านอื่นนั่นน่ะเนาะก็ สาวบุญมาก็ขอเป็นกำลังใจให้เพิ่นเนาะให้เพิ่น สมกับอานาคำมุ่งมา่ปรารถนาเนาะที่ว่าเพิ่นอยากไปเรียนต่อเนาะ โดยมาเฮานี่สาวบุญมาก็ขอขอบมกขอบใจเนาะสำหรับผู้เบิ่งผู้ชมหรือว่าผู้ติดตามสาวบุญมาเนาะว่าจะเป็นภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศเนาะว่าจะเป็นทางฝั่งไทยหรือฝั่งลาวเนาะที่ให้การติดตาม ถ้าหากว่าสาวบุญมาหากใส่คำถามเนาะในการสอบถามหากบ่เหมาะสมก็ ขอโทษขออภัยเนาะนะ สำหรับผู้เบิ่งผู้ชมหรือว่า เอฟ ซี เบิร์ดสู้ๆทุกคนเนาะก็ขอให้ เอฟ ซี เบิร์ดสู้ๆทุกคนจงมีสุขภาพเข้มแข็งปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ และสุดท้ายนี้สาวบุญมาก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี